ไปดูข่าวของผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันบ้างค่ะนำเหล่าพสกนิกรชาวอำเภอปางมะผ้า ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 12 สิงหามหาราชินี ช่วงเช้าของวันที่ 14 สิงหาคม 2558 นายเกรียงศักดิ์ถนอมพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 สาขาแม่สะเรียง กล่าวรายงานต่อนายสุรพลพนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนประธานในพิธี เปิดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 12 สิงหามหาราชินี เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคม 2558 ณ ดอยห้วยปลาแต๊บ ตำบลปางมะผ้า อำเภอปางมะผ้า โดยนายเกรียงศักดิ์ถนอมพันธ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 สาขาแม่สะเรียงกล่าวว่า โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 12 สิงหามหาราชินี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคม 2558 โดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 สาขาแม่สะเรียง ร่วมกับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 สาขาแม่ฮ่องสอน กรมป่าไม้ ทหาร ตำรวจ อำเภอปางมะผ้า อบต.สบป่อง อบต.ถ้ำลอด อบต.ปางมะผ้า กำนันผู้ใหญ่บ้าน โรงเรียนบ้านห้วยแห้ง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 34 ปางมะผ้า โรงเรียนถ้ำลอด และประชาชนในพื้นที่ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคม 2558 อีกทั้งเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าต้นน้ำให้เป็นแหล่งรองรับ กักเก็บระบาย และควบคุมการไหลของน้ำฝนสู่แหล่งน้ำลำธาร ตลอดจนให้ประชาชนเกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านนายสุรพลพนัสอำพลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กล่าวว่า วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถซึ่งจากพระราชสวนีของพระองค์ที่มีพระกรุณาโปรดเกล้าให้หามาตรการยับยั้งการทำลายป่าและเร่งฟื้นฟูต้นน้ำลำธารเนื่องจากทรงพิจารณาเห็นว่าทรัพยากรป่าไม้ของประเทศได้ลดลงอย่างรวดเร็วส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพของประชาชนเศรษฐกิจสังคมความมั่นคงของชาติอีกทั้งยังเป็นปัญหาที่นับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ปลูกต้นพยุงโดยมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตำรวจทหารผู้นำท้องถิ่นประชาชนและนักเรียนร่วมกันปลูกต้นสักขนุนขี้เหล็กจำนวนกว่า 20,000 ต้นบนเนื้อที่กว่า 100 ไร่
ไป ทางให้เป็นแหล่งรักษา และขอบพระคุณนะฮะ สืบต่อไป ร่มรื่น เรามีข้าวกล่อง ได้ร่วมกันจัดสรรจัดงาน
เพราะมันอยู่ในเขตป่าทั้งสิ้น ยกเว้นบางพื้นที่บางนิด เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็วันที่ 17เนี่ยจะได้ข้อเสนอ